พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นเด่นประจำเช้าวันที่ 26 พฤษภาคม มี volume หนาแน่นมาถึง 2 วันทำการต่อเนื่อง พร้อมกับมีสัญญาณทางเทคนิคการฟื้นตัวอย่างชัดเจน ส่วนปริมาณการซื้อขายในเช้าวันนี้สูงราว 300% หากเทียบกับ 5 วันทำการย้อนหลัง ในขณะที่ราคาหุ้นกำลังขึ้นไปทดสอบที่ 5 บาท ซึ่งต้องติดตามกันดูว่าจะแข็งแรงพอที่จะสร้างฐานได้อย่างมั่นคงหรือไม่ สำหรับงบการเงินของบริษัทชัยวัฒนาแทนเนอรี่กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า CWT ค่อยๆฟื้นตัวได้อย่างช้าๆ ล่าสุดไตรมาสแรกของปีนี้ทำกำไรได้ประมาณ 8 ล้านบาท และตัวค่า ROA และ ROE กำลังดีวันดีคืน หากเทียบไตรมาสแรกของปีนี้กับปีก่อนรายได้จากการขายและบริการเพิ่มขึ้นถึง 77% โดยรายได้หลักมาจากการขายผลิตภัณฑ์เบาะรถยนต์ อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญในการพลิกฟื้นกิจการก็คือ การเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจหันไปจับธุรกิจพลังงานทางเลือกมากขึ้น ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพิ่งเซ็นสัญญากับกันกุลตั้งบริษัทร่วมทุนในโครงการโซลาร์รูฟท็อป และในเดือนกรกฎาคมที่ใกล้ถึงนี้ บริษัทจะลงนามกับเทศบาลแห่งหนึ่งในภาคเหนือ เพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าจากขยะกำลังการผลิต 10 เมกะวัตต์ ภายในปี 2561 โครงสร้างรายได้ของบริษัทจะเปลี่ยนไป โดยจะมีรายได้จากธุรกิจโรงไฟฟ้าในสัดส่วนที่มากกว่า 50% ชัยวัฒนาจากเบาะหนังสู่ธุรกิจพลังงานทางเลือกราคาหุ้นพุ่งสวนตลาด แถมธุรกิจยานยนต์มีแนวโน้มฟื้นตัว ต้องตามลุ้นกันต่อว่า กราฟจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักลงทุนได้อีกรอบหรือไม่ หลังจากที่คราวก่อนไปได้ไกลถึง 7 บาท